ขณะเดียวกันทางประธานบอร์ดกองสลากครับ คุณลวรณแสงสนิท ให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุดในวันนี้ครับ สิบสอง มกราคม หกเจ็ด ถึงความคืบหน้าในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นั่นก็คือสลาก N สาม นะครับ เพื่อเอามาใช้ต่อสู้กับหวยใต้ดินโดยเฉพาะเลยครับ คุณลวรณบอกว่าเดี๋ยวช่วงกลางปี หกเจ็ด นี้จะเริ่มต้นการทดลองเป็นแซนด์บ็อกซ์ก่อน เพื่อจะดูซิว่าช่องทางในการจำหน่าย รวมถึงราคาจำหน่ายนั้นเหมาะสมหรือไม่ สามารถต่อสู้กับหวยใต้ดินได้หรือเปล่า ย้ำอีกทีนะครับว่าสลาก N สาม นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ รางวัลครับ คือรางวัล สอง ตัวท้าย รางวัล สาม ตัว รางวัล สาม ตัวสลับ และรางวัลแจ็คพอตนะครับ ซึ่งรางวัลแต่ละงวดนั้นอาจจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับยอดจำหน่ายกับจำนวนคนที่ถูกรางวัลครับ ยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้ทางกองสลากเขาเตรียมจะมีการศึกษาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่มเติมมาอีก เพื่อจะใช้ในการต่อสู้กับหวยต่างประเทศโดยเฉพาะเลยครับ เนื่องจากหวยต่างประเทศบางประเทศนั้น